คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีวันอังคารครับผู้ฟัง วันนี้เหนื่อยไหมครับ ทำงานเป็นยังไงบ้าง ยุ่งไหมครับ งานเยอะไหม ชีวิตการทำงานก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ บางวันเราก็ได้รับคำชม บางวันก็ถูกตำหนิ บางวันก็ทำงานได้ดี บางวันก็มีผิดพลาดบ้าง แต่ผมเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมองดูเราอยู่นะครับ และพระองค์จะคอยอยู่เคียงข้าง เป็นผู้ให้คำแนะนำ เป็นผู้ปลอบประโลมใจ และเป็นผู้ที่คอยหนุนจิตชูใจเรา ให้ก้าวผ่านไปได้ทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราไปเลยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆอยากจะมาแบ่งปันครับ มีคนกล่าวไว้ว่า คนที่เป็นผู้นำมีหน้าที่เพิ่มพูนประสิทธิภาพในการทำงาน และสร้างผู้นำรุ่นใหม่ ผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับ จริงๆผมคิดว่าผู้นำเนี่ยมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะกว่านี้มากๆ แต่ผู้กล่าวคงสรุปออกมาเป็นสองเรื่องสำคัญๆครับ ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้นำคือคนที่ต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง เป็นคนที่ต้องมีความเป็นกลาง ไม่ลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และที่สำคัญ ผู้นำคือผู้ที่จะนำผู้ตาม หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ร่วมทาง ให้ไปถึงจุดหมายหรือเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและดีที่สุด ดังนั้นผมคิดว่าคนที่เป็นผู้นำต้องแบกรับความกดดันสูงมาก เพราะเขาไม่ได้ต้องดูแลตัวเองเพียงอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ยังต้องดูแลชีวิตคนอีกมากมายจริงๆครับ และถ้าขณะนี้คุณผู้ฟังมีสถานะเป็นผู้นำในที่ทำงาน ผมอยากหนุนใจคุณว่า คุณทำได้ดีมากแล้วนะครับ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป และพยายามรักษาระยะห่างของคุณกับผู้ตามของคุณให้เหมาะสม อย่าแสดงความเป็นมิตรจนเกินเลยความเคารพกัน และอย่าเหินห่างจนความสัมพันธ์แห้งเหือดไปนะครับ และที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจผู้ตามของเราด้วยนะครับว่า ข้อมูลที่เขาได้รับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลชุดเดียวกันกับที่ผู้นำเข้าใจ ดังนั้นเราต้องมีความอดทนที่จะอธิบายให้เขาฟัง พยายามช่วยกันหาตรงกลาง และตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด เพื่อเราจะขับเคลื่อนกันและกันไปข้างหน้าได้นะครับ และถ้าผู้ฟังมีสถานะเป็นผู้ตามในที่ทำงาน ผมก็อยากหนุนใจผู้ฟังว่า ขอให้เราอดทนกับผู้นำของเราหน่อยนะครับ เพราะถ้ามองในมุมหนึ่งคือเราต้องอดทนกับเขาเพียงคนเดียว แต่เขาต้องอดทนกับคนอีกมากมาย ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ ถ้าในวันใดที่เขาอาจจะพูดจาไม่น่ารัก อาจจะอารมณ์ไม่ดี ก็อาจจะเพราะเขากำลังเครียด และอาจจะยังจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดี เพราะเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า เขาเองก็เป็นมนุษย์ไม่ต่างกับเรา มีความไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับเรา เพียงแต่เวลานี้ เขาถูกเรียกให้มาอยู่ในบทบาทที่เป็นผู้นำ เขาเองก็มีภาระมีอำนาจตัดสินใจในหลายเรื่อง เราเองก็ทำหน้าที่ให้การสนับสนุนการเป็นผู้นำของเขา และให้การร่วมงานกันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดให้เราอยู่ในฐานะผู้นำและผู้ตามอย่างมีเหตุผลครับ และหนึ่งในเหตุผลนั้นแน่นอนเลยก็คือ เพื่อเราจะเรียนรู้ เชื่อฟังและเติบโตขึ้น เพื่อจะมีความเข้าใจในการเป็นผู้นำและผู้ตามครับ ดังนั้นผมอยากหนุนใจผู้ฟังครับว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม ผมอยากให้คุณเคารพกันและกัน และถือว่าบทบาทที่คุณแต่ละคนได้รับ คือบทบาทที่พระเจ้าทรงเห็นว่าเหมาะสมกับเราแต่ละคนมากที่สุดแล้วครับ และพระคัมภีร์เตือนเราว่า ให้อยู่ใต้สิทธิอำนาจของบรรดาผู้ปกครองบ้านเมืองและพวกที่มีอำนาจ ให้เชื่อฟังและพร้อมจะทำการดีทุกอย่าง อย่าว่าร้ายใคร อย่าทะเลาะวิวาท แต่ให้ผ่อนหนักผ่อนเบา และแสดงความสุภาพอ่อนโยนอย่างยิ่งต่อทุกคน ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงพอพระทัยอย่างมาก เมื่อเราทำตามสิ่งที่พระองค์บอกกับเรา และผมอยากบอกว่า ในความจริงแล้ว ผู้นำที่แท้จริงของเราคือองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เราอยู่บนโลกนี้เพื่อทำภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้สำเร็จ และเราจำเป็นอย่างมากที่ต้องเชื่อฟังพระเจ้า ผู้ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับ ดังนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังวิถีทางของพระเจ้า อะไรที่พระเจ้าบอกให้เราทำในโลกนี้ เราก็ต้องสำแดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำ ไม่ว่าในโลกนี้พระเจ้าจะวางคุณไว้ในบทบาทใด ขอให้คุณทำเพราะรับใช้พระเจ้า ทำเพราะเชื่อฟังพระเจ้า และเชื่อเถอะครับว่า เมื่อคุณสัตย์ซื่อในการทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่ พระเจ้าจะทรงมีรางวัลหรือบำเหน็จให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณเติบโตในการติดตามพระเจ้านะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าหากผู้ฟังรู้สึกไม่ดีกับผู้นำหรือผู้ตามของคุณ ผมขอแนะนำให้คุณอธิษฐานกับพระเจ้าส่วนตัวก่อน แล้วจึงไปพูดคุยกับผู้นำหรือผู้ตามของคุณ หรือจะอธิษฐานร่วมกับผู้นำและผู้ตามของคุณก็ได้นะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางคุณทั้งคู่ และประทานความถ่อมใจและความรักให้คุณทั้งคู่นะครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้และรู้สึกได้รับคำหนุนใจ ก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนหรือพี่น้องของผู้ฟัง เพื่อเป็นพรและเป็นกำลังใจให้ทีมงาน GodnightGoodnight นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนอนอีกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ